สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายสิบหมื่นนะครับโอเคครับวันนี้ครับผมมาถ่ายรูปลง IDOL FIGHT ซีซั่นสองนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายแบบไหนก็รอดูกันนะครับว่าจะถ่ายออกมาขนาดไหนแต่ตอนนี้ก็ ยังอ้วนอยู่
เดี๋ยวเราถามก่อนตอนที่คนต่อยอาชีพ
อ่า อ่า
เขาจะถ่ายรูป photo shoot อะไรใหญ่เวอร์ขนาดนี้ไหม
ไม่คือหนึ่งถ้าเกิดอาชีพนะอยู่ราชดำเนินก็ไปถึงชั่งน้ำหนักเสร็จสัมภาษณ์ว่าซ้อมมาเป็นยังไงบ้างแค่นั้นจบกลับบ้านนอนใช่ครับ
จบ ฉะนั้นอันนี้คือครั้งแรกที่นายเคยถ่าย photo shoot แบบ
ครั้งแรกที่ได้มีไฟมีอะไรแบบว่าที่เออเห็นเห็นที่สั้นแรกที่มีไฟเข้าหน้ามีนั่งสัมภาษณ์มีอะไรก็ตื่นเต้นตื่นเต้นโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
อ่า
ไม่ห่วงไงก็มาดูอีกสองอาทิตย์เนี่ยมาดูอีกทีไงใช่ป่ะ
นี่
รู้ไง
จะมีคนด่าให้
ตายนะ
ใช่ไหม
ใช่ต้องมาดูเป็นห่วงไงหยุดนานเราเคยหยุดมันนานแล้วกลับมาต่อยมันมีปัญหา
เอ๊แต่
ใช่แล้วก็นายเขาทำงานเยอะถ่าย YouTube ถ่ายอะไรก็คราวนี้เวลาต้อง manage เวลาดีๆจะมาเช็คดูทุกสองอาทิตย์
ใส่ IDOL FIGHT ดูโคตรเท่เลย
เท่มาก
อันนี้เท่แต่หุ่นยังไม่เท่
เออเออขอโชว์พุงหน่อยโชว์พุง
นี่นี่นี่พุงพุง เออน้ำหนักขึ้นมาเยอะตั้งแต่โควิดรอบแรกยังเอ้ยร่างกายยังกลับมาได้แต่โควิดรอบสองปุ๊บโอ้โหเละเลย
ตตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่
แปดสิบนิดนิด
แล้ว แล้วต่อจะต่อยต่อยพิกัดเท่าไหร่
ต่อยหกสิบเก้าโลครับ
หกสิบเก้าสิบเอ็ดโล
ใช่ ใช่
สองเดือน
ใช่
เดือนละห้าโล
เฮ้ยสบาย
ตายทั้งนั้นแหละแป๊บเดียวนั่งร้องไห้อยู่ในห้องน้ำทำไม่ได้เดี๋ยวก็
โอ้ยเรื่องทำเรื่องทำน้ำหนักผมทำเก่งที่สุดในค่ายเลยนะ
อ่า
เอาจริงตอนนี้ต่อยมวยต่อยมวยไทยอ่ะแต่สมัยแต่ก่อนไง ผมน้ำหนักประมาณเจ็ดสิบสี่
อ่า
ลดเหลืออยู่ประมาณหกสิบหกสิบห้าหกสิบหกอ่ะ
อ่า
ใช่
ตอนนั้นสามปีแล้ว
ใช่
ตอนนั้นซ้อมหนักตลอดทุกวันใช่ไหม
ตอนนั้นซ้อมหนักแล้วเรามีความแบบว่า มีความแบบคุมหลักคุมคุมตัวเองได้อ่ะ
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้คุมได้แต่ตอนนี้ปล่อยไปก่อนไง
<laughs> นี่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  ดูพุงโชว์พุง เห็นนม นี่มีคนไปกินหมูกระทะมากเกินไป เออกินหมูกระทะมากไปนะโค้ชนาย ไม่ไม่ใช่โค้ชใหม่แล้วนะเราต้องเรียกสิบหมื่น สิบหมื่นซิดโค้ชนาย ตอนตอนตอนที่ต่อยนายจะใช้ชื่อสิบหมื่น
สิบหมื่น
ใช่ นี่ทุกคนจะต้องเป็นกำลังใจให้โค้ชนายนะสิบหมื่นเพราะเขามีสองเดือนที่จะเตรียมตัวเราต้องทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้เขาซ้อมหรือยังวิ่งหรือยังทุกคลิปของโค้ชนายต่อไปนี้ทุกคนเขียนว่าซ้อมหรือยังพร้อมหรือยังแบบแบบเป็นกำลังใจให้เขานะครับเขาต้องการกำลังใจจากทุกคน อาจารย์เอ๋
เอานักมวยเอาแข็งแรง ใส่ตาให้มันคมๆเข้าไปในเลน
เป็นยังไง
ก็ตั้งแต่ต่อยมวยมาประมาณสองร้อยไม่เคยถ่ายแบบนี้เลยนะ
เออรอบนี้ต้องดูเท่
วันนี้มันพูดเท่
สิบหมื่นคุณมีแฟนคลับที่อยากเชียร์แล้ว
ใช่ เป็นกำลังใจผมด้วยรอดูอันนี้ตอนนี้เป็นหมูอยู่เดี๋ยวจะกลับมามีซิกแพคให้ดูสองเดือนสองเดือน
จะจะจะทำทันไหม
ทันทันทัน
โอเค
อยู่ที่อยู่ที่ใจ
โอ้นึกว่าอยู่ที่หัวนม อยู่ที่หัวนม
โอเคครับเดี๋ยวผมถ่ายต่อ
โอเค
ให้ได้ทุกอย่าง
นี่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 ถือไฟถือไฟให้ เอ้ย
มึงอย่าเพิ่งดูตอนนี้
<laughs>
เออได้ได้ได้
มุมเก่านะต้องมุมเก่านะ
เฮียอีกสองเดือนคนที่หุ่นดีไม่ใช่นายแม่งกูนี่แหละไฟหนักชิบเป่ง
นายพูดว่าถือดีๆนะอองตวน
เออใช่เดี๋ยวหล่นใส่หัวถือที่ดีนะเรา
<laughs> โอ้ นี่มันเป็นทุกอาชีพเลยวันนี้
เฮีย
เป็นโค้ชเป็นเด็กถือไฟเป็นช่างภาพ
เป็น เป็นให้ได้ เป็นให้ได้ทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างให้ได้เธอ
เนี่ยได้อยู่ เนี่ยได้อยู่
ปล่อยพลังมา
คิ้วดูคมๆ
One, two, เย้โอเค One, two, three เย้โอเค
สนุกสนุกถ่ายรูป
การการถ่ายรูปโฟโต้ชูตครั้งแรกในชีวิตมันเป็นยังไง
ใช่มันก็ต้องทำหน้าให้ดูเหมือนว่าโหดดูเหมือนว่าคู่ต่อสู้ดูแล้วน่ากลัวใช่ไม่เหมือนที่แบบว่าผมเป็น
อ่า ใช่ไม่
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ใช่ไม่ใช่
โอเคก็ในรูปก็ขอให้โหดแต่บนเวทีก็โหดแต่ลงมาแล้วก็เหมือนเดิมใช่
ใช่
โอเคก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมจะตั้งใจซ้อมให้ถึงที่สุดเลยครับ
โอเค
โอเคครับ
สู้ๆนะโค้ชนายไม่ใช่โค้ชนายสู้ๆสิบหมื่น
เออสิบหมื่นสิบโค้ชนายเออ
เออ
โอเคครับ
การชกห้าห้ายกกับชกสามยกมันต่างกันยังไง
ต่างกันเยอะใช่
อธิบายให้แฟนคลับเขาก็ไม่รู้
ก็ มวยห้ายกหนึ่งสองถึงสามเตะไม่เกินสิบครั้งเลยคือว่าออกอาวุธน้อยมากเขาไปเน้นที่ยกปลายยกสามกับยกสี่
เพราะ เพราะอะไร
เพราะว่ามันอยู่ที่อันนี้จริงๆนะอยู่ที่เซียนมวยครับเซียนมวยเป็นคนกำหนด พอถึงถึงผมต่อยนะยกหนึ่งยกสองผมทำคู่ชกแบบจะน็อกเลยนะผมไม่เสียยกสี่แพ้เลย คือเขาให้เหมือนว่าเซียนมวยดูแค่ยกสี่กับปลายยกห้าแค่นั้นเอง
โอเคแล้วรอบนี้ใน IDOL FIGHT ก็คือสามยก
ใช่สามยกคือมันไม่
อันนั้นอันนั้นคือปูตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมแบบเอาให้สุดเลย
ใช่แล้ว หนึ่งคือมันไม่มีการพนันเข้ามายุ่ง
อ่า
มันไม่มีความกดดันทั้งสองฝั่งไม่มีใครที่จะด่าอันนี้ดูเพื่อความบันเทิงแต่ว่าต้องเอาชนะต่อยให้สนุกต่อยให้ให้แฟนมวยเขาประทับใจ
อ่า แล้วปกติมวยอาชีพเขาต่อยกี่นาที
ต่อยสามพักสองครับ
สามพักสองอันนี้ก็เหมือนกันสามพักสอง
ใช่ ใช่ก็สามพักสองแต่ก็เหนื่อยเหนื่อยคนละเหนื่อยคนละแบบอันนี้คือหน่วยแป๊บแล้วจบอันนั้นก็ค่อยๆค่อยๆเหนื่อย
โอเค เออ
ใช่
ทำไมดูดูดูหน้าท้องดูดูดูในดีที่มันสามยกไม่ใช่ห้าใช่ไหม
ใช่ อ่ะย้อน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 ให้ความรู้นี่เคยต่อยห้ายกเหมือนกัน
ใช่ไหมใช่ไหม
อ่า
แล้วเราออกเป็นยังไงบ้างเพื่อออกลูกห้ายก
ยากยากกว่าไหม
ถ้าอ่าถ้าสำหรับคนที่ชกสามยกเพื่อแฟนๆอ่ะสามยกเหนื่อยกว่าห้ายก
อืม ใช่
เพราะอย่างที่บอกมันมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่จริงๆมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องเซียนมวยหรืออะไรแต่มันเป็นวิธีการให้คะแนนเนาะแบบ
จริงดิ
ใช่
มวยไทยคือเอาง่ายๆคือยกที่หนึ่งยกที่สองไม่มีคะแนนต่อให้เราชนะเขาก็จะไม่ให้คะแนน
หมายถึงว่าในห้ายกเขาไม่ให้คะแนน
ในห้ายกยกหนึ่งยกสองก็คือไม่ให้คะแนนให้เสมอทั้งสองยกแล้วมาวัดดูกันในยกสามสี่ห้าเนี่ยใครทำได้ดีกว่าคนชกจริงๆเขาก็จะยกชกอ่าแค่สามยกหลัง
อ๋อ อันนั้นหมายความว่ายกหนึ่งกับสองคือ warm up เลยอุ่นเครื่องใช่ไหม
ก็จริงๆแล้วยกแรกเขาก็จะมองว่ายกเริ่มยกแรกดูเชิงยกที่สองก็ค่อยๆละค่อยๆค่อยๆเริ่มละแล้วมาเริ่มในยกสาม
ใช่ แต่เพื่อแบบว่าสมัยก่อนนะที่ผม
เออ
อ่า
ดูที่รุ่นปู่รุ่นพ่อผมบอกคือเขาเป้งยกหนึ่งเขาเดินบู๊เลยแต่
ชกเลย ชกเลย
เฮ้ยดี
พอ มาสมัยรุ่นรุ่นก่อนผมแล้วมารุ่นผมเนี่ยที่
ใช่ มันเปลี่ยนเขาเรียกว่าวงการมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาการใน
ตื้นชืนตื้นชืนใช่มันเปลี่ยน
เกมกีฬามันเปลี่ยน
ในแบบของมันใช่กีฬาเปลี่ยน
ใช่
เฮ้ยถ้างั้นสามยกสามนาที
ต้องบูไม่พัก
ก็ ต้องบู๊ใช่ต้องบู๊ไม่พัก
สุดยอดเลยทุกคนรอเชียร์นะ
ใช่ โอเคครับนี่แหละครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับถ่ายรูปลง IDOL FIGHT ซีซั่นสองครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับดูตอนนี้ตอนนี้เป็นหมูอยู่ผมจะตั้งใจทำร่างกายเพื่อตัวเองแล้วเพื่อแฟนคลับแล้วก็เพื่อคนดูของประเทศไทยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับโอเคครับถ้าเกิดชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ให้ผมครับแล้วไปเจอกันครับมันแน่นอน